อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สิบเก้า อำนาจที่ปกครองโลกได้ เช้าวันรุ่งขึ้นณสนามฝึกที่สามเรียวเป็นฝ่ายเริ่มท้าประลองกับคุชินะก่อน ตอนนี้คุชินะรู้เทคนิควิชาของเขาแล้ว เรียวจึงไม่สามารถต่อสู้กับเธอได้นานกว่าหนึ่งนาที เมื่อเป็นแบบนั้นมันก็ทำให้เขาต้องคิดหาวิธีต่างๆ เพื่อที่จะเอาชนะเธอให้ได้หรือยื้อการต่อสู้ออกไปให้ได้นานที่สุด หลังจากที่ออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จแล้ว เรียวกับคุชินะก็พากันบ่นรุ่นที่สามกับมินาโตะ คุชินะมีสามารถในรับรู้ถึงความรู้สึกดีและชั่วของคนได้ ทำให้เธอสามารถรับรู้ความรู้สึกของเรียวได้ และความรู้สึกที่เธอสัมผัสได้ก็มีเพียงแค่เจตนาดีที่มีให้กับเธอเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงทำตัวสบายๆ และไม่ได้ระมัดระวังคำพูดเวลาพูดคุยกับเขา นินจาในหมู่บ้านโคโนฮะส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนิทกับคุชินะสักเท่าไหร่ เธอจึงไม่ค่อยมีเพื่อนคุยเท่าไหร่นัก ดังนั้นการอยู่และพูดคุยกับเรียวจึงทำให้เธอเปิดใจ แม้จะรู้จักกันแค่วันเดียว แต่เรียวก็เต็มไปด้วยความปรารถนาดีเหมือนกับนามิคาเซะ มินาโตะ และอุซึมากิมิโตะ จึงทำให้เธอรู้สึกไว้วางใจในตัวเขาได้อย่างง่ายดาย โฮคาเงะตัวเหม็นไม่ยอมให้ฉันออกจากหมู่บ้านไปทำภารกิจ พลังเก้าหางจะเป็นอะไร ฉันเชี่ยวชาญการใช้จักระเก้าหางดีแล้ว คุชินะพูดออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจว่าเธอกำลังพูดถึงตัวเองในฐานะร่างสถิตของเก้าหาง แม้ว่าคุชินะจะเป็นคนง่ายๆสบายๆ แต่เธอก็รู้ว่าควรพูดอะไรและไม่ควรพูดอะไร และยามานากะเรียวเป็นหนึ่งในเพื่อนไม่กี่คนของเธออีกทั้งเขายังเป็นลูกศิษย์ของเธอ คนส่วนใหญ่ที่มีเจตนาดีจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เธอกลัวพลังของเก้าหาง พี่คุชินะไม่ใช่ว่าเรื่องที่พี่เป็นร่างสถิตของเก้าหาง ควรถูกเก็บเป็นความลับไม่ใช่เหรอ คำพูดของเรียวทำให้เธอถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก อีกทั้งเธอก็ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของเขาที่มีต่อเธอ เธอจึงเดินไปหาเรียวและตบไหล่ของเขา ฉันไม่ได้กังวลที่จะบอกเรื่องนี้กับนาย ฉันรู้ว่านายจะเก็บมันเป็นความลับอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินคำพูดของคุชินะ เรียวก็รู้สึกตกตะลึงที่เขาได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างมากในเวลาเพียงแค่วันเดียว หลังจากนั้นเขาก็เผยรอยยิ้มออกมาภายในใจของตนเอง นายไม่แปลกใจที่รู้เรื่องนี้เหรอ ผมสังเกตเห็นหางเหมือนจิ้งจอกเก้าหางตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อีกทั้งผมยังได้อ่านหนังสือในห้องสมุดทำให้พอรู้เรื่องนี้มาบ้าง และพลังที่พี่ใช้ก็เป็นของจิ้งจอกเก้าหางไม่ใช่เหรอ ห้องสมุดของโคโนฮะมีหนังสือแบบนั้นจริงๆ และเขาก็ได้บังเอิญอ่านโดยบังเอิญเมื่อสองปีก่อน แล้วนายไม่กลัวเหรอ เมื่อพูดออกมาน้ำเสียงของคุชินะก็เบาลงเป็นอย่างมาก ไม่ร่างสถิตยังเป็นมนุษย์อีกทั้งเก้าหางก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ฉันยังได้ยินจากลุงซาคุโมะด้วยว่าร่างสถิตคนใหม่ของคุโมะยังเป็นเพื่อนกับแปดหางเลย พี่ก็เป็นเพื่อนกับเก้าหางได้ไม่ใช่เหรอ เรียวรู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับคุรามะเป็นอย่างดี ดังนั้นสำหรับเขาแล้วคุรามะจึงเป็นเพียงสุนัขจิ้งจอกตัวโตที่หยิ่งทะนง หากได้รู้จักแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีก ทั้งนิสัยของอีกฝ่าย หากได้สนิทสนมแล้วก็จะรู้ว่าเป็นคนดีมาก เมื่อได้ยินคำพูดของเรียวมันก็ทำให้คุชินะเงียบไปชั่วขณะ คุชินะไม่ได้เกลียดคุรามะ และเธอก็มักจะคุยกับคุรามะบ่อยๆ เพื่อคลายเหงาเวลาอยู่คนเดียว ถึงแม้คุรามะจะไม่ได้ตอบกลับก็ตาม แต่เธอก็ยังคงพูดคุยกับมันทุกวัน คุรามะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิต เพียงแค่หยิบมือที่เธอสามารถคุยด้วยได้ แม้ว่าคุรามะจะไม่ได้โต้ตอบกับเธอเลย แต่เธอก็มองว่าคุรามะเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเธอ แม้เธอจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความคิดของคุรามะเลย แต่เมื่อเธอต้องการความช่วยเหลือคุรามะจะให้เธอยืมจักระเสมอ คำพูดของเรียวทำให้คุชินะพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่มนุษย์กับสัตว์หางสามารถอยู่ด้วยกันอย่างสันติได้ เรียวเธอคิดว่าวันหนึ่งเราจะสามารถอยู่กับสัตว์หางได้อย่างสงบสุขได้ไหม วันนั้นจะต้องมาถึงอย่างแน่นอนครับ แม้ดูเหมือนเรียวจะพูดออกไปเล่นๆ แต่เขาเห็นวันนั้นแล้วในมังงะต้นฉบับมาแล้ว พี่คุชินะ พี่ใช้พลังของเก้าหางได้มากแค่ไหน ได้แค่สามหาง แต่ถ้าใช้ถึงสี่หางพี่จะสูญเสียการควบคุมและสูญเสียสติไป พี่คุชินะ ผมอยากเห็นพลังของเก้าหางได้ไหม ได้ เมื่อพูดจบร่างกายของคุชินะก็ค่อยๆปลดปล่อยจักระออกมา จักระสีแดงค่อยๆห่อหุ้มร่างกายของเธอและมีหางปรากฏออกมา หนึ่งหางสองหางสามหางหางทั้งสามกำลังโบกสะบัดอยู่ข้างหลังของเธอ การได้เห็นพลังของเก้าหางที่คุชินะแสดงออกมามันก็ทำให้เรียวเหงื่อตก นารูโตะมีพลังครึ่งหนึ่งของคุรามะและโหมดสี่หางของเขาก็พอที่จะฆ่าจิรยะได้แล้ว คุรามะที่มีพลังทั้งหมดที่ถูกผนึกอยู่ในร่างคุชินะ เพียงแค่คุชินะใช้พลังแค่สามหางก็เทียบได้กับนารูโตะใช้พลังถึงสี่หางเลย พี่ลองวิ่งไปทางประตูให้เร็วที่สุดได้ไหม เธอพยักหน้า จากนั้นเรียวเปิดใช้งานเนตรวงแหวนของเขาและจ้องมองไปที่คุชินะ แม้แต่ใช้เนตรวงแหวนมองการเคลื่อนไหวของเธอแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวของเธอได้ ว้าว นี่เป็นพลังของโหมดอาภรณ์สัตว์สามหางเท่านั้นเหรอ ในอนิเมะบรรยายไว้ว่าคุรามะเป็นสัตว์หางที่มีพลังอำนาจมาก พอที่จะครองโลกทั้งใบได้ เมื่อเรียวได้เห็นพลังนี้กับตาของตัวเอง ความสงสัยเกี่ยวกับคำพูดนั้นที่เขาเคยมีก่อนหน้านี้ก็หายไปหมด สิ่งนี้เห็นตอนนี้ทำให้เขาพูดไม่ออก ในอนิเมะต้นฉบับจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าได้ยังไงกัน ในมังงะต้นฉบับทั้งมาดาระและโอบิโตะสามารถควบคุมสัตว์ร้ายตัวนี้ได้ ถ้าศัตรูสามารถใช้สิ่งมีชีวิตที่มีพลัง เช่นนี้ได้มันคงทำให้เรียวกดดันเป็นอย่างมากแน่ๆ เรียวเธอเป็นคนของตระกูลยามานากะไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงใช้เนตรวงแหวนได้ เมื่อปิดโหมดอาภรณ์สัตว์หางแล้วคุชินะก็เห็นดวงตาของเรียว พ่อของผมเป็นคนตระกูลอุจิวะพี่คุชินะ อย่าบอกใครนะ ไม่แปลกใจเลยที่ผมของนายเป็นสีดำ นี่คือเหตุผลสินะ นายมั่นใจได้เลยปากพี่ปิดสนิทแน่นอน ใครเพิ่งเปิดเผยว่าตัวเองเป็นร่างสถิตกัน เมื่อมองดูความสะเพร่าของคุชินะ เรียวก็คิดว่าเขาอาจจะทำผิดพลาดก็ได้ สองสามวันต่อมาเรียวได้ฝึกฝนต่อสู้กับคุชินะอยู่ตลอด ผลลัพธ์ของการต่อสู้ในช่วงสามวันที่ผ่านมาทำให้เขาสามารถต่อสู้ได้นานขึ้น และแรงกดดันที่ได้รับก็ลดลงเป็นอย่างมาก ตอนนี้เป็นปีโคโนฮะที่ สี่สิบ อีก ยี่สิบ ปี ก่อนจะเริ่มสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ ยี่สิบสอง มันมากพอสำหรับเรียวที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้มากขึ้น ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเรียวพบว่าสไตล์การต่อสู้ของคุชินะนั้นเรียบง่ายเกินไป เธอไม่ได้ใช้วิชานินจาหรือวิชาลวงตามากนัก เธออาศัยแต่พวกร่างแยกเงาและกระบวนท่าในการต่อสู้เป็นหลัก เธอมีจักระมากมายดังนั้นเรียวจึงคิดจะช่วยเธอเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ของเธอ เพื่อไม่ให้จักระจำนวนมหาศาลที่เธอมีอยู่สูญเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ พี่คุชินะ พี่สร้างร่างแยกได้กี่ร่าง ไม่รู้มาลองดู คุชินะ ประสานอินทันที คาถาแยกเงาพันร่าง ต่อมาที่สนามฝึกที่สามก็เต็มไปด้วยร่างแยกเงา ว้าว นี่มันมากเท่าไรกัน หนึ่งพัน แต่พี่สามารถทำได้มากกว่านี้นะ หนึ่งพัน ร่าง ตอนนี้เรียวอยากเป็นคนตระกูลอุซึมากิจริง อุซึมากิจริง ด้วยจักระจำนวนมากมาย เขาจะสามารถเปลี่ยนสนามรบทั้งหมดให้เป็นน้ำแข็งได้ และไม่มีใคร แม้แต่จะแตะต้องเขาได้แน่ เรียวน้ำลายไหลเมื่อมองผมสีแดงของคุชินะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลอุซึมากิ คุชินะ ตบหลังเรียวอย่างแรง โอ้ทำอะไรนะพี่คุชินะ ฉันจะถามนายว่าให้ฉันใช้คาถาแยกเงาพันร่างทำไม ผมคิดว่ามีวิชานินจาหนึ่งที่เหมาะสมกับพี่มาก รอยยิ้มชั่วร้ายของเรียวทำให้คุชินะตัวสั่นขึ้นมา เมื่อเรียวเล่าถึงรายละเอียดของวิชานินจา เธอก็หัวเราะออกมา เสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของเธอทำให้เรียวตัวสั่นเช่นกัน